ไอเต้มาตอนไหนกูอาบน้ำตอนนั้นแหละ
โอเคแต่ก่อนแต่ก่อนหน้านั้นเพื่อน อวยอวยพรกูด้วย
ฮะ
เฮ้ยเนี่ยมึงจะอวยพรทำไมมึงเปิดไลฟ์เลย
โอเคได้
เปิดไลฟ์เลยเดี๋ยวพวกกูดูด้วยมาจะได้ไม่ได้ก็ว่ากันไป
เฮ้ยเปิดอะไรอ่ะ
ที่ทำไมต้องอวยพรวะในเมื่อในในเมื่อก็มีคนมาให้มึงดูดวงอยู่แล้วมา
Honkai Star Rail อ่ะ ไลท์เหรอ
ไอ้เนี่ยมึงเข้าไปดีไปยัง
เฮ้ย วันนี้มึงไม่เข้าเลยทำไม
เออ
โอเค
เฮ้ยนี่กูก็ไม่เข้ากันวันเนี้ย
ห้าสิบ
กูนอนไปทั้งวันเลยกู
ห้าสิบใบ
เฮ้ย
เพิ่งนึกออกว่ากูยังไม่เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ยแม่งแลกหมดแล้ว ไม่เหลือสักอย่าง
ไม่เหลือเฮียอะไรแล้วตอนนี้ โอเค
โลโลโลเก่าโลเก่ามึงอะไรโลเก่าจะได้รู้ว่าการันตีแล้วไม่การันตี ประวัติ
ประวัติ
อืม
ตัวทองล่าสุดอ่ะห้า
ย้อนไปย้อนไป
ตัวทองล่าสุด
ห้า ยี่สิบ ยี่ห้า
อาเกียร์ป่ะ
สามสิบ สามห้า สี่สิบ โอเคได้การันตีแล้ว ถ้าเกิดเกินเก้าสิบก็ได้การันตีแล้วไปห้าสิบพอดีแหละ
โอเค
โอ้
มึงอย่าดุนเลทนะมึงไอ้สัส อื้อ
กูหลุดไปแล้วกูไม่เคยได้หรอกกาลาเกอร์
เอ้ย
เฮ้ย
กู
ที่มึงยังไม่เคย
ไม่มีการลักเกอร์
กู
ได้เหรอกาลาเกอร์ไอ้
เลย
กูกูอยากได้มึง
ไอทีกูจะตีหกแล้วเนี่ย
กูอยากได้มึงมานานแล้วไอ้กระเกยไอ้สัส
อ้าวมึงเปิดให้เจนตันเลยเหรอ
ก็ตอนนั้นมันเปิดตู้ไฟฟ้า
อู้
นี่ไงได้แล้วเนี่ย
นี่การลักเกอร์ของไฟฟ้า
อู้
จบแล้ว เสร็จแล้วเต้จบแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยพวก กูกูอาจจะหลุดเลทก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยมึงเชื่อมั่นดิวะ
เออน้องเข้าขาดกำไรแล้วอย่างเงี้ย
มึงเชื่อมั่นในคนที่ดูมึงอยู่ดิวะ ว่ามันไม่หลุดเลทมัน
โอเค
สอ
ไอ้เหี้ยกวยเลย
งกูยังหลุดเลย
ไปเลย
สามสี่
ไปเลยไปเลย
ห้า หกลิง
เออ
ลิง
มึงมึงอย่ามามึงอย่ามานะมึง
บล็อก มายังมา
เอ้ยนี่ไงควอนตัมนี่ไงควอนตัม
พี่มึงอ่ะอย่าอย่ามานะเว้ย อืมเอาโอเค
เทียมพรรษาหรือเปล่า
อันอันนี้โหลดที่เท่าไหร่วะ
เทียมพรรษาที่มา Let's go
ดึก
เอาว่ะ
นี่ไง
ไอสัตว์ได้ไหว
อะไร
รอด
โอเค
รอดตัวไว้นะมึงเต้ต่อไปคือ
กูรอดกู กูรอด ใจกูเปิดไลฟ์โคนต่อเหรอ
ก็ตัวมันดีสุดคือไลท์โคนอ่ะเพราะว่า
เออ ถ้าไม่มีอะไรคน เก่งไงไปเลย เนี่ย
สี่ดาวแจกก็ไม่ดีสี่ดาวที่มีให้แลกก็ไม่ดี อืมดีสุดคือ
โอเคได้
ไงกดเลยสามลิซี่
ไลท์โคน
จัดไป
ดวงเลสกู บับ ไม่ออก
อืมไม่ออก
ไปคลิป
ไป
นี่ของเก่าไปแหละ
ยี่สิบ
บ๊บ บ๊บแล้วก็บับ ไม่ออก
อือไม่ออก
ไปสิบ สิบวันสุดท้ายในสามสองหนึ่ง let's go ไปครับ ไปแน่
ปั๊บปั๊บปั๊บนะ
ที่อะไรมาทำใจเหรอ
ใช่
เลยได้แค่นี้แหละ หมดแล้วรีสกู
ได้แล้วปะ
เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะ
ไม่ออกอ่ะ
อ่า
หลุดเลทหรือเปล่าไม่หลุดเลทเลยก็ได้เจอผ่านวะ
หนึ่ง
เจอผ่านเพื่อนกู
หนึ่ง
สอง
สอง
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
ไอ้เหี้ย
มาว่ะ
ได้ว่ะ
ได้ว่ะไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้วัน
ไอ้เหี้ยลัคกี้
วัน โอ้วันนี้กูดวงดีเว้ย
เตเต้ เออวันนี้มึงดวงดีเว้ย
มึง กู จบเลยอะกูหมดคอนเทนต์แล้ว
ตัดภาพไปที่เคียเดียว จบแล้วไอ้เหี้ยคอนเทนต์
อ่ะรู้ไหมว่ากูหลุด rate ไปรอบหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยหลุด rate ทุกรอบเลยหลุด rate ทั้งตัวทั้งการ์ดไอ้เหี้ยแล้วกูก็ต้องแบบการันตีทั้งสองอันนะ
หอ
ไอ้ตัวที่กูไม่อยากได้กูชอบหลุด rate ไปแต่ตัวที่กูอยากได้ไม่ไม่เคยหลุด rate เลย